รู้ได้ยังไงอ่ะ ตาถึงนะเรา
นึกว่าจะแก้ตัว
ฮะ
นึกว่าจะแก้ตัว
จะแก้ทำไมของจริง อ้าวคนเรามันมีปัญหาอยู่ที่ควยไงควยเล็กไง อ่ะ
เอา
พูดจริงส่วนใหญ่คนเป็นรับเนี่ย เล็กนะ
เอา
นี่ถ้า ใหญ่จริงๆอ่ะป่านนี้เยไปแล้วล่ะ แหมหยอกใครจะมานั่งเก็บตูดของเราบ้าเปล่า
เอา ควยเล็ก
ฮะ
ถ้าควยเล็กเหมือนมือกีตาร์เลย
ดูจะต้องเป็นเหรอ
มันเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ ดูตาไม่ได้เป็น
เป็นหรือเปล่า
ไม่ได้เป็น
ไม่เหรอ ไม่รู้
โอ้ยดอก สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาตรงๆนะ อีดอกนอยมากอ่ะ พูดจริงๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเมื่อประมาณคอนเสิร์ตครั้งที่แล้วที่มีพี่จิ๋วมาคนแน่นเยอะ ไม่คิดว่าวันนี้คนจะแน่นมากขอบคุณมากจริงที่มากันนะครับ